สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเจอเมนูผัดเอียนนะครับ เอียน และเครื่องปรุงครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีสลบ หรือการน็อกครับผม การฆ่าเอียนแบบเยือกเย็น นี่คือการฆ่าแบบเยือกเย็นครับผม เขาตายแบบเย็นสบายครับ สูตรผมบ่มีหยังหลายครับ น้ำแข็งครับผม เยื่อไปครับ เพื่อน็อกเขานะครับ บ่ได้ทุบ บ่ได้ตีหัว แต่ว่าให้เขาน็อกไปซื่อๆ อันนี้เป็นสูตรทางผมเองนะครับ ลองไปใส่เบิ่ง ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ครับ ระหว่างรอนะครับ เฮาก็มาเตรียมตำมัน เครื่องปรุงมัน มีหอม มีกระเทียม หอมแดงครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้เป็นสูตรทางผมเองนะครับ ม่วนบ่ครับผม มีเพลงฟังพร้อม หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริก หัวข่าครับ ผมสิใส่ประมาณหนึ่ง ว่าเผ็ดๆ แหน่จักหน่อย มีรสชาติเผ็ดๆ ฮึบ อัน บ้า เฮ็ดกับข้าว มีเพลงฟังพร้อมตัวนี้ อึ๊บ ใบมะกรูดฉีกจักหน่อยครับ ตำให้มันหอมๆ ตะไคร้ ครับผม หลังจากได้เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ ไอ้เครื่องเทศเสร็จแล้วก็ตำครับผม การที่ตำให้มันละเอียดก็คือว่าใส่คนอื่นตำครับ อ้าว เชิญครับ คนตำ มาครับผม อ้าว ขึ้นถึงเตียงครับผม อ้าว ตำครับ นั่งลงให้ดี นั่งลงดีครับผม แล้วก็ไปเบิ่งว่าเอี่ยน เดี๋ยวให้หัวหน้าผมตำไว้ท่า แล้วก็ไปเบิ่งเอี่ยนครับผม ที่เฮาน็อกไว้ นี่ครับ บรรยากาศข้างคลองครับผม แล้วก็ข้างถนนครับ กระท่อมน้อยครับผม กระท่อม ครับผม หลังจากที่เฮาเฮ็ดให้เอี่ยนเขาตายแล้วนะครับ เฮาก็มาหั่น แต่ว่าผมใส่เป็นกรรไกรนะครับ หนีบเอา อาจจะเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับ เพราะว่ามันติดบ้าน ติดอยู่ข้างถนนนะครับ หนีบเอา เอาตีนตอนพองาม ไผลองเอาสูตรนี้ไปใส่ก็ได้เด้อครับ กรรไกรหนีบ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาไปอยู่หม่องอื่น มันบ่มีเขียง บ่มีหยัง แต่ถ้ามีกรรไกรเฮาก็ใส่หนีบ มันก็สะดวกกว่ากัน ครับ แต่ว่ามื้อนี้อาจสิผิดสูตรแหน่จักหน่อยเด้อครับ พอดีมันได้กบมาตัวหนึ่งอะครับ ก็เลยได้เฮ็ดใส่กัน ก็อาจจะเป็น มื้อนี้อาจจะเป็นผัดเอี่ยนผสมกบ ผัดเผ็ดกบผสมเอี่ยน ได้มาเฮ็ดตามวัตถุดิบครับ อันนี้ของอีสานบ้านเฮาครับ เพิ่นบ่ได้ไปหาเองดอกครับ เพิ่นเอามาขายให้ อยู่บ้านเฮามีอันไหนก็กินอันนั้นจั่งซี้นะครับ เอี่ยนก็เอี่ยนนาครับ กบก็กบนา บ่ได้ซื้อกบเลี้ยง แต่ว่ามื้อไหนบ่มีอันกบนากินก็กินกบเลี้ยงกันครับ เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านก็มีคนเฮ็ดเลี้ยงไว้ถ้าขายคือกันจั่งซี้นะครับ ครับ หลังจากเฮาหั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ผมเอาไปล้างน้ำอยู่สามสี่น้ำอยู่ครับ คั้นน้ำเกลือ มันอาจสิมีเมือกคาวแหน่ครับ จักหน่อย แต่หากว่า อันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกมาดอกว่า ให้เอาไปรวนกับน้ำครับ เพื่อเอากลิ่นคาวมันออกครับผม ผมจะลองเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ครับ โดยการรวนก็คือ เอาน้ำใส่จักหน่อยครับ แล้วก็ตั้งกระทะ รวนพอให้ผิวให้มันตึงๆแหน่หน่อย ไล่คาวมันออกนะครับ นี่ครับ สิให้เบิ่ง ใส่ไปประมาณแป๊บหนึ่งครับ ก็รวนใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ ประมาณ 5 นาที ครับ แล้วเราก็ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งครับ เอาแต่พอมันมีเมือกคาวออก แล้วเราค่อยมาผัดใส่กับพริกแกง อันนี้สูตรผมนะครับ สำหรับที่ผมเฮ็ดกินอยู่บ้านนะว่าก็เพื่อมัน เอาไปลองใส่เบิ่งเพื่อมันแซ่บครับ